สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน วันนี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลมีข่าวดีมาบอก เราเปิดเพจใหม่แล้วนะครับ อยากให้ทุกคนมาติดตามมาพูดคุย มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ไปด้วยกัน ที่นี่เหมือนบ้านหลังที่2ที่พร้อมต้อนรับทุกคนอยู่เสมอ แอดมินปักหมุดใต้ลิงก์คอมเมนต์ไว้แล้วนะครับ แล้วเราไปพบกันนะครับ จวดพี่น้องจวดซานาบ่มีดอกซานี่จวดอย่างเดียวบ่ได้แดกกูดอกลิเวอร์พูลพบวูฟ5ข้อหงครึ่งหลังอย่างแบดสัญญาณชัดโรคแผ่วถามหากรำศึกหนักมีแกว่งลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันทีมในโซนท้ายตารางได้ตามคาดแต่ก็ไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยแถมหงแดงออกอาการตุปัดตุเป๋อย่างเห็นได้ชัดที่ต้องกรำศึกหนักอย่างถี่ยิบในช่วงครึ่งซีซั่นหลังจนทำให้ทีมของอาร์เนอ สล็อตเริ่มออกอาการแกว่งแม้จะฉีกหนีอาร์เซนอลได้เป็น7แต้มอีกรอบหลังเฉือนชนะทีมหมาป่าแบบหืดจับ 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วมาดูตัดเกม 5 ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลของเราเฉือนชนะวูฟแฮมตันแบบหืดจับแล้วก็ 3 นัดต่อไปนะครับยิ่งหนักกว่านี้อีกนะครับเจอทั้งวิลล่าแมนซิตี้แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับตอนนี้ก็ภาวนาให้สล็อตนั้นนะครับทำให้ทีมมีความฟิตอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ชม เริ่มกันที่ประเด็นที่1นะครับหงส่งเทนโชต้าขึ้นตัวจริงอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนะครับซึ่งยังไม่ถูกแบนส่งเทนอเล็กซานเดอร์โนกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับดิโก้โซต้าที่ฟิตสมบูรณ์แล้ว หลังมีชื่อออสตาร์ส่งผลให้สตาร์ชาวเมืองแฝนทองที่เคยค้าเกือกับวูฟมาก่อนนั้นได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกในรอบ 4 เดือนหลังมีปัญหาการบาดเจ็บ ชายซี่โครงจากเกมบุกกับ เชลซีเมื่อเดือนตุลาคมขณะที่แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเทนส์ได้ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ 250 นอกจากนี้แล้วนะครับในวัย 26 ปีกับ 132 วันเทนอเล็กซานเดอร์โนก็กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของหงแดงที่ลงเล่นเกมลีกครบหลักนี้เหนือกว่าสตีเวนเจอราร์ดที่เคยทำได้ในวัย 26 ปีกับ 200 วันในเดือนธันวาคมปี 2006 เทียบจากเกมลีดนัดตกค้างกลางสัปดาห์ที่ออกไปโดนเอเวอร์ตันทีมร่วมเมืองตีเสมอ 2-2 ในช่วงทดเวลาหงแดงปรับโผตัวจริง 2 รายคือคเนอร์บลาสลีตกไปเป็นตัวสำรองขณะที่คาริเกโปไม่ได้มีส่วนร่วมเนื่องจากบาดเจ็บในเกมล่าสุดนอกจากนี้เคอร์ติสโจนหลุดโผเช่นเดียวกันหลังได้ใบแดงในเกมเมอร์ซีไซด์เดอร์บี้แมตช์และถูกแบน1นัด ประเด็นที่ 2 หมาป่าโรเจอร์สัน1ตำแหน่งบูมแฮมตันนะครับซึ่งอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีกำชัยได้2นัดหลังใน2รายการเปลี่ยนโผตัวจริง1รายจากเกมลีกนัดก่อนหน้านี้ที่พวกเขาเปิดรังสยบอาตันวิลล่าไป 2-0 วิเตอร์เปเรราผู้จัดการทีมเจ้าตุเกียรเลือกใช้งานเซอร์อัลโกเมสลงสนามโดยชองริเนอร์เบเลกาดถูกรับไปนั่งในซุ้มนั่งสำรอง สำหรับ2นักเตะใหม่อย่างยาคูบานาเซอร์มิกาและมาเชลส์มูเนซี่มีชื่อเป็นตัวสำรองขณะที่เยเกนสตรัทลาเซนยังอยู่ในช่วงบาดเจ็บ ประเด็นที่ 3 ดิอาซเคนเม็ดแรกปีงูเล็ก ลิเวอร์พูลลดความกดดันไปอย่างรวดเร็วในการได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 15 จากจังหวะปรีเข้าพังตะข่ายด้วยหน้าแข้งของลุยดิอาซหลังเว้นว่างจากการค้ำเป้ามานานถึง 10 เกมในที่สุดปีกทีมชาติโคลอมเบียกลับประเดิมยิงประตูแรกจากทุกรายการของเขาได้สำเร็จในปี 2005 ซึ่งถือเป็นประตูที่สำคัญอย่างยิ่งของทีมเจ้าบ้านหลังจากพวกเขาถูกอาร์เซนอลลดช่องว่างของคะแนนลดลงเหลือ 4 แต้มอย่างไรก็ตามครับหลังจากต้นซีซั่นดิอาซซัดประตูได้อย่างต่อเนื่องเขาจึงเพิ่มผลงานเช็คบิลประตูลูกที่ 13 ในซีซั่นนี้ของตัวเองและเป็นประตูแรกของเขาในเกมพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมแมตช์ยำใหญ่ใส่เวสต์แฮม 5-0 นะครับ ประเด็นที่ 4 เพชฌฆาตระยะ 12 หลา บอกเล่นกันว่าเรื่องจุดโทษสามารถไว้ใจโมซาลาห์ได้อย่างไม่ต้องสงสัย และหลังจากดิอาซโดนโมเสซานะครับปัดขาล้มลงดาวยิงทีมชาติอียิปต์ก็สังหารให้เรดเบนชีนนำหน้าอย่างหายห่วง 2-0 ในครึ่งแรกฉะนั้นแล้วนะครับคิงโมจะเพิ่มผลงานการยิงประตูในซีซั่นนี้ไปเป็นลูกที่ 28 และเป็นลูกที่ 3 หากนับเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกยิ่งไปกว่านั้นนะครับถือเป็น 7 นัดติดต่อกันแล้วในซีซั่นนี้ที่ซาลาห์สอยตะข่ายได้ 7 ประตูแล้วสังหารลูกโทษไม่พลาดทำให้ซาลาห์เป็นรองไม่แค่อลันเชลเลอร์ 56 ลูกแฟรงค์ลัมพาร์ด 43 ลูกและแฮร์รี่เคน 33 ลูกสำหรับอันดับดาวซัลโวลูกจุดโทษในเกมพรีเมียร์ลีกโดยมังโมยิงได้ 23 ลูกเท่ากับสตีเวนเจอราร์ดอดีตกองหน้าหงแดงซึ่งเป็นนักเตะที่ยิงลูกโทษได้มากที่สุดในทีม นอกจากนี้แล้วนะครับสตาร์แอฟริกันพังประตูเกมพรีเมียร์ลีกในแอนฟิลด์เป็นลูกที่ 101 ด้วยเท่ากันนอกจากนี้แล้วครับสตาร์ทีมชาติอียิปต์พังประตูเกมพรีเมียร์ลีกในแอนฟิลด์เป็นลูกที่ 101 ด้วยเท่ากับที่เวย์น รูนี่ยิงให้กับแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดตามหลังโทนี่องลีที่ตะบันได้ 114 ประตูในไฮบิวรี่และเซอร์โกอาเกโรกุล 106 ประตูที่เอติฮัดสเตเดียมสำหรับนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในสนามเดียวกันของเกมพรีเมียร์ลีก ประเด็นที่ 5 สัญญาณอันตรายไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหลังจากจบเกมในครึ่งแรกลิเวอร์พูลเหนือกว่าวูฟอย่างชัดเจนและได้ประตูขึ้นนำ 2-0 แต่เข้าสู่ครึ่งหลังกลายเป็นหนังคนละม้วนซะงั้นหลังจบ 45 นาทีแรกเจ้าบ้านครองเกมได้มากกว่า 53.1% กับ 46.9% และได้ยิง 10 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งขณะที่ทีมเยือนได้ยิงแค่ 6 ครั้งเข้ากรอบ 1 ครั้งอย่างไรก็ดีหลังจบเกม 90 นาทีเรดเมเชียนตกเป็นรองทีมหมาป่าทุกด้านแม้จะกำชัยชนะได้ 2-1 เนื่องจากอาคันตุกะพลิกกลับมาครอบครองบอลได้มากกว่าเล็กน้อย 50.4% ต่อ 49.6% และทีมของเปเรล่าได้คำเป้ามากกว่ารวม 16 ครั้งเข้ากรอบ 4 ครั้งขณะที่ทีมของสล็อตได้ยิง 10 ครั้งและเข้ากรอบ 3 ครั้ง เป็นอย่างนี้แล้วชัดเจนนะครับว่าจากเกม 45 ทีหลังจากฝูงพรีเมียร์ลีกหาโอกาสสับไก่เพิ่มไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวและเป็นครั้งแรกที่พวกเขามีผลงานที่ร้ายเยี่ยงนี้นับตั้งแต่ปี 2017 จากตัวเลขดังกล่าวมันจึงฟ้องอยู่ทนโทษว่าหงแดงกำลังโดนอาการอ่อนล้าเล่นงานเข้าเต็มเป่าแล้วโดยเฉพาะยิ่งหลายเกมที่กุนซือดัตเริ่มโรเตชั่นทีมน้อยลงเรื่อยๆ นักเตะตัวหลักจึงแบกภาระหนักกันจนหลังแอ่นแถมดีไม่ดีทีมจากเมอร์ซี่ไซด์อาจสะดุดเข้าให้จนได้ในโค้งสุดท้ายของซีซั่นซึ่งถือเป็นการบ้านข้อใหญ่ที่ผู้จัดการทีมสกินเฮดจะต้องบริหารงานจัดการให้ดีหากเขาต้องการพาทีมประสบความสำเร็จแบบตลอดรอดฝั่งด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์อย่างไรก็ดีที่แน่ๆถึงตอนนี้สล็อตพาทีมเก็บได้60แต้มแล้วจากการทำงาน25เกมแรก และทำให้เขาเป็นรองกุนซือในพรีเมียร์ลีกรายเดียวเท่านั้นคือโชเซ่มูรินโญ่ที่คุมทีมเก็บแต้มได้มากกว่าจาก25นัดแรกในลีกเมืองผู้ดี เรามาดูตัดเกมนักเตะหงแดงนะครับ ในนัดพบกับวูแฮมตัน หงแดงสอบตก1รายโซโบสไลแจ๋วสุด ตัดเกตแข้งหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยังคงรักษาความห่างของคะแนนกับอาร์เซนอลไปเป็น7แต้มได้สำเร็จจากการเฝ้าบ้านพิชิตวูแฮมตัน 2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์แต่แน่นอนว่านักเตะหงแดงเจอเกมที่ยากเกินคาดก่อนซิล3แต้มได้แบบหื่นจับเนื่องจากทีมจ่าฝูงเหมือนจะถูกโรคแผ่วปลายทักเข้าหาเสียแล้ว เริ่มต้นที่อาริซงเบเกอร์ได้รับไป7คะแนนเซฟลูกยิงของมูนเนซี่ได้ในต้นครึ่งหลังแม้สุดท้ายจะเสียประตูตีไข่แตกแต่ช่วยรักษาสกอร์นำ 2-1 ให้กับทีมได้สำเร็จ เทนอเล็กซานเดอร์โนได้รับไป6คะแนนได้เข็นจากหน้ากรอบเกิดโทษส่งบอลโด่งข้ามคานแต่ครึ่งหลังผ่านบอลพลาดในแดนตัวเองจนเกือบเปิดโอกาสให้ทีมเยือนตีไข่แตกก่อนโดนเปลี่ยนตัวออก อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไป6คะแนนได้ใบเหลืองจากการดึงคู่แข่งไม่ให้เล่นเกมโต้กลับและโชคดีมหันต์ที่ไม่โดนใบเหลืองที่2จากการทำฟาวล์กระแทกใส่มาติอุสกุนย่าหน้ากรอบเขตโทษไถครึ่งแรกจนทำให้อาร์เนอร์สล็อตตัดสินใจเปลี่ยนตัวในทันทีในครึ่งหลัง เวอร์จิลฟานไดได้รับไป6คะแนนเป็นเกมที่เล่นได้อย่างยากลำบากและได้ใบเหลืองเช่นกันแต่สายประสบการณ์ประคับประคองทีมได้สำเร็จในช่วงท้าย แอนดี้โรเบอร์สันได้รับไป6คะแนนผ่านจุดสุดยอดในอาชีพไปแล้วนะครับแม้จะไม่ใช่เกมที่แย่และมีจังหวะผ่านบอลสวยๆได้เช่นกัน โดมินิก ซอบอสไลได้รับไป8คะแนนเป็นนักเตะที่ดีที่สุดภายในทีมแสดงความขยันอันแข็งแกร่งออกมาให้เห็นตลอด90นาทีมีการยิงจากนอกกรอบเขตโทษในครึ่งแรกแต่ส่งบอลถากปากประตูไปอเล็กซิสแม็กอลิเซอร์ได้รับไป6คะแนนเล่นได้ในระดับที่น่าพอใจทั้งการทำเกมรุกและเกมรับที่ช่วยเซฟทีมจากการเสียประตูได้1หน ไรอัน กราเฟนแบร์กได้รับไป5คะแนน ผ่านบอลทะลุช่องเข้ากรอบเขตโทษกับโชต้าจนเกือบเป็นลูกโทษหนที่2ของทีมก่อนโดนมาติอุสกุนย่าโยกหนีไปยิงปั่นโค้งเสาไกลให้กับทีมหมาป่าไล่ตามมา 2-1 โดยรวมแล้วเป็นเกมที่ไม่ดีพอ หลังโชว์ฟอร์มได้อย่างเสมอต้นเสมอปลายมาโดยตลอด ดิโก้โชต้าได้รับไป7คะแนนพยายามยิงประตูทีมเก่ามีโอกาส2หนแต่ทำไม่สำเร็จก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกเกือบทำให้ทีมได้ลูกจุดโทษ โมซาลาห์ได้รับไป7คะแนนครึ่งหลังเงียบกริบแต่ลูกยิงจุดโทษไม่พลาดพาทีมนำหน้าอย่างอุ่นใจ 2-0 ในครึ่งแรก ลุยดิอาร์ตได้รับไป7คะแนนโดดเด่นในช่วงต้นเกมสร้างปัญหากับทีมหมาป่าได้หลายหนยิงประตูพาทีมออกนำเร็ว ต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับจาเลกอนซาแทนโกนาเต้ในนาทีที่ 46 ได้รับไป6คะแนน ได้ลงเล่นเนื่องจากโกนาเต้มีใบเหลืองติดตัวในครึ่งแรก มีส่วนปฏิเสธโอกาสได้ประตูที่2ของทีมเยือน ก็ได้บัลลี่แทนเทนอเล็กซานเดอร์โนในนาทีที่ 64 ได้รับไป7คะแนนช่วยเกมรับของทีมให้เหนียวแน่นมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงที่ทีมถูกดาวเตะตัวรุกของหมาป่ากดดันอย่างหนัก ดาวินนูเยสแทนโชตันในนาทีที่ 64 ได้รับไป5คะแนน ยังคงน่าผิดหวังไม่เปลี่ยนไม่อาจทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันได้เลย และวัตรุนโดแทนดิอาร์ตในนาทีที่ 71 ได้รับไป6คะแนนช่วยทีมได้เยอะในช่วงที่ลิเวอร์พูลโดนบู๊บทขยี้อย่างหนักถือเป็นตัวสำรองชั้นดีที่ทำหน้าที่ได้อย่างหลากหลายนะฮะนี่คือตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็5ประเด็นร้อนแรงหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลของเราก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงนะครับที่60แต้มโดยอาร์เซนอลนะครับตามมานะครับอันดับที่2ที่53แต้มก็ห่างจากเรา7แต้มนะครับโดย3แมตช์ต่อไปถือว่าหนักนะครับออกไปเยือนวิลล่าออกไปเยือนแมนซิตี้แล้วก็จะกลับมาเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลหาก3เกมนี้นะครับเก็บแต้มได้รัวๆก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่นอนนะฮะและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับหลังเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเฉือนวูฟแฮมตันไป 2-1 นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ